สบายดี สวัสดี อันนี้ยามเช้า ยามสายที่ประเทศลาว เมืองหนองเขียว อันนั้นผาน้อย อันนี้สะพานนั่นแม่น้ำอู แม่น้ำอูฝั่งนี้ครับ นู่น ผาแดง เมื่อเช้านี้ ตี 5:30เดินขึ้นข้างบน แล้วก็คุณภรรยา อากาศดีมากครับ นี่ก็8:29 น.เย็นสบาย แม่น้ำอู